กลับมาอีกครั้งนะคะ คราวนี้เรามาคลิปสุดท้ายในหัวข้อการหาความเร็วความเร่งของจุดบน Ridgid Body ที่เคลื่อนที่แบบหมุนอย่างเดียวนะคะคลิปสุดท้ายเราก็จะสนใจอะไรเอ่ย เราจะมาดูอันนี้ เราจะไม่ดูแค่วัตถุนะคะ แค่ชิ้นเดียวละ ตอนนี้เราจะดูเป็นระบบนะคะ เป็น system system ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยเฟืองนะ เช่นเนี่ยเฟืองเกียร์รอกนะคะแล้วก็มีสายพาน แล้วมีอะไรอีก แล้วก็มีเชือกนะคะ ผูกคล้องต่อกัน อันนี้ถ้าเกิดใครทำตัวอย่างนี้ได้แล้ว ไม่ต้องดูคลิปนี้ค่ะ จบ โอเค <laughs> แต่ใครที่แบบเฮ้ยยังไม่รู้ว่าทำยังไง ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะคะเรามาดูตัวอย่างค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโจทย์ทั้งหลาย สังเกตระบบนะคะอันที่หนึ่งเลยนะคะ ที่นักศึกษาทุกคนต้องทำด้วยตัวเอง คือต้องจินตนาการให้ได้ค่ะ ว่าแต่ละระบบเนี่ยเคลื่อนที่ยังไง เช่นนะคะ อย่างเช่นตอนนี้มีเฟืองสองตัวขบกันเนาะมีเฟืองตัวเล็กค่ะ อาจจะขับโดยมอเตอร์นะคะ ใส่ไฟฟ้าเข้าไป แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา มาขับตัว B นะคะ เกียร์ B เนี่ย เราคิดว่าเกียร์ B จะต้องเคลื่อนที่ไปทางไหน อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนละค่ะ จะต้องมีความสามารถในการคิดได้ว่าถ้า A หมุนทวนเข็มนะคะ สังเกตว่ามีเฟืองมาขบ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 กัน ก็จะทำให้ B หมุนทวนเข็มนาฬิกาเห็นนะคะ อันนี้ต้องวิเคราะห์เองคำถามจะถามว่าถ้า A นะคะ เฟือง A หมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุม 20 เรเดียน per sec ถามว่าเฟือง B เนี่ยค่ะ จะหมุนทวนเข็มเนี่ย ด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่มากกว่า เท่ากับหรือน้อยกว่า 20 เรเดียน per sec ถ้าตอบได้ก็ไม่ต้องดูต่อ โอเคอันนี้ก็คล้ายๆกันค่ะถ้าเกิดเฟือง A นะคะ หมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุม 6 เรเดียน per sec ถามว่าเฟือง B ค่ะ จะหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมเท่าไหร่ ณ ตำแหน่งนี้ โอเค ณ ตำแหน่งนี้เท่านั้น โอเค ถ้าตอบคำถามนี้ได้ก็สบายเลยค่ะ อาจารย์ก็จะ quiz ประมาณนี้ โอเคคราวนี้เกียร์ยิ่งยากขึ้นนะคะ ตอนนี้มีเฟืองประกบกันให้โจทย์มานะคะให้โอเมก้า G ตัวนี้มาของแท่งเฟืองตัวนี้ค่ะ เฟืองตัวนี้ไปขับอันนี้ อันนี้ต่อกับอันนี้ อันนี้มาขับอันนี้ อันนี้ต่อกับอันนี้ อันนี้ไปขับอันนี้ หาว่าโอเมก้า h เท่ากับเท่าไหร่ ง่ายขึ้นเนาะง่ายขึ้นเนาะอ่ะมีง่ายกว่า ลักษณะการขบกันของเฟืองนี้ เหมือนเดิมนะคะสมมติว่าถามว่า เฟืองสองตัวนี้ค่ะ ขบเคลื่อนที่ไปด้วยกัน เฟืองตัวไหนอะ ที่หมุนเร็วกว่า สองตัวนี้จะหมุนด้วยอัตราเร็วรอบเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน ตัวไหนจะหมุนเร็วกว่า ถ้าตอบได้ก็ไม่ต้องดูต่อโอเค เรามาดูตัวอย่าง การ หาความเร็วนะคะ ของเฟือง A เฟือง B เฟือง C ที่ขบกันนะคะ เช่นเฟือง A เนาะถ้าเฟือง A หมุน ทวนเข็มนาฬิกา เฟือง B จะหมุนเป็นไงเอ่ย ตามเข็มแน่นอนนะคะส่วนมันขบกันตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้ที่ขบกันเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปด้วยกันด้วยขนาดของความเร็ว ค่าเดียวกันเห็นนะคะ และสองอันนี้เนี่ยทั้ง A และ B เนี่ยมีจำนวนซี่เฟืองเท่ากันนะคะ รัศมีเหมือนกันเลย 50 กับ 50 เพราะฉะนั้นถ้า A อัตราเร็ว 5 B ก็ 5 เหมือนกัน ก็คือจะมีอัตราเร็วเชิงมุมที่เท่ากัน แค่ทิศทางตรงกันข้ามเท่านั้น โอเคไหม แต่ถ้าถามว่าความเร็วเชิงมุม 2 ตัวนี้เท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะคะ แค่ขนาดของมันที่เท่ากัน ทิศทางตรงกันข้าม คราวนี้พอ A ขับ B เสร็จ B ก็ต้องมาขับ C ต่อ เมื่อกี้ B ไปทางนี้ C ไปทางไหนดีเอ่ย ตรงนี้ขบกันค่ะ ตรงนี้จะเคลื่อนที่ไปด้วยกัน ขึ้นบน มีความเร็วขึ้นบนละ นะจุดที่ขบกัน เพราะฉะนั้น C จะเคลื่อนที่ทิศทางทวนเข็มนาฬิกา แล้วคราวนี้เนี่ย B กับ C เนี่ย C จะหมุนช้าหรือหมุนเร็วกว่า B อัตราเร็วไม่เท่ากันละ ถ้าเดิมตรงนี้ 5 ตรงนี้ 5 ตรงนี้จะเป็นไงคะ จะน้อยกว่า 5 รู้ได้ไงอาจารย์ นั่นน่ะสิ รู้ได้ยังไง ถ้ายังไม่รู้นะคะ ง่ายๆเลย เรามีวิธีค่ะ เรามาดูที่จุดที่มันขบกันโอเค จุดที่มันขบกันจะต้องมีความเร็วณจุดนี้เท่ากัน ความเร็วณจุดนี้ก็คือทิศทางขึ้นบนนะคะ อันนี้เราต้องรู้เอง ความเร็วจุดนี้นะคะ เท่ากัน เราก็แยกมาดูจาก ฝั่งนี้ แยกมาดูจากฝั่งนี้ จุด พวกนี้ทั้งสองจุดเนี่ย เคลื่อนที่เป็นเส้นอะไรเอ่ย เป็นเส้นโค้งวงกลมเพราะอะไร เป็นจุดที่อยู่บน Ridgid Body ที่หมุนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอัตราเร็วหรือความเร็วที่จุดนี้หาได้ไหม ถ้าหาจากแท่งนี้ หาได้ หาจากแท่งนี้ได้ไหม หาได้ ใช่ไหมคะ เพราะว่า ความเร็วที่จุดนี้นะคะ ความเร็วที่จุดนี้ หาได้จากโอเมก้า B คูณด้วยรัศมี RB ถูกไหม นั่นในขณะเดียวกัน ฝั่งนี้ก็จะเกิดจากโอเมก้าของ C ใช่ไหม คูณด้วยรัศมี RC เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งสมการความสัมพันธ์ ใช่ไหมคะ แสดงว่าในเมื่อความเร็วจุดนี้เท่ากันนะ v เท่ากันโอเมก้า R ฝั่งนี้เป็นไงคะ น้อยกว่า R ฝั่งนี้เยอะกว่า แสดงว่าโอเมก้า C ต้องเป็นไง น้อยกว่าโอเมก้า B โดยที่โอเมก้า C จะเท่ากับ RB หารด้วย RC คูณด้วยโอเมก้า B นั่นเองนี่นะคะ ก็จะได้ความสัมพันธ์แบบนี้เรียบร้อยจบ ความสัมพันธ์เมื่อกี้คบกัน อันนี้เราคงไม่ต้องไปต่อนะ เพราะอาจารย์อธิบายหมดแล้วนะ <laughs> ก็คือณจุดนี้ โอเค ถ้า A มาตามเข็ม B ก็ต้องทวนเข็มไป และจุดที่มีความเร็วเท่ากันค่ะ อันนี้อัตราเร็วเท่ากัน โอเค V ตรงนี้เท่ากัน เป็นจุดสัมผัส เพราะฉะนั้นความเร็วอัตราเร็วจะเท่ากัน อันนี้ RB อันนี้ RA อันนี้โอเมก้า B อันนี้โอเมก้า A ใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะได้เป็นโอเมก้า B RB ก็คือความเร็วที่จุดนี้ เพราะจุดนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบเลื่อนที่นะคะ เป็นเส้นโค้งวงกลม โอเค ฝั่งนี้ก็เป็นโอเมก้า A R A โอเค สรุปนะคะทำเป็นแล้วเนาะก็จะหาความสัมพันธ์ได้จากการที่ความเร็วที่ contact point เท่ากัน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราหาความสัมพันธ์ระหว่างโอเมก้า A กับ B ได้ โอเค จะหาโอเมก้า A ก็จะเท่ากับ RB โอเมก้า B หารด้วย RA โอเค เรียบร้อย ไปต่อ คราวนี้เราจะดูความเร่งบ้างนะคะ acceleration ในขณะที่เฟืองนี้หมุนนะคะ ความเร่ง ความสัมพันธ์ของความเร่งจะเหมือนกันหรือเปล่าว่าความเร่งของ A ของถ้า alpha A ไปทางนี้ alpha B ก็ไปทางนี้นะคะ ส่วนทางกัน คราวนี้สิ่งที่จะเท่ากันคืออะไร สิ่งที่เท่ากันก็คือณจุดนี้นะคะ เป็นจุดสัมผัส คือความเร่งของอะไรเอ่ยอาจจะเรียกจุดนี้ว่าจุด P กันเนาะ P หนึ่งอยู่บน disk A P หนึ่งอยู่บน disk B อ่ะฮะ ความเร็วของจุด P อันนี้ไม่ใช่สิ เรากำลังพูดถึงความเร่งพูดทีนะคะ ความเร่งตรงนี้นะคะ เป็นแค่ความเร่งในแนวสัมผัสเท่านั้นที่จะเท่ากัน เห็นนะความเร็วของจุด P ในแนวสัมผัส ความเร็วของจุด P ในแนวสัมผัสบน A และ B เป็นค่าเดียวกัน จากฝั่งนี้ก็หาได้จากอะไร ตรงนี้รัศมี RB เราใช้วิธีกราฟิกในการหาความเร็วความเร่งของจุด บนแท่ง Ridgid Body ที่หมุนอย่างเดียวแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นความเร่งของ จุด P อันนี้ค่ะ หาได้จากอัลฟา คูณด้วย R ถูกไหมโอเค ใส่เข้าไปเลยค่ะ ก็เป็นอัลฟา B R B อันนี้ก็คือฝั่งเฟือง B ฝั่งเฟือง A ค่ะ ก็จะเป็นอัลฟา A R A แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์แล้วค่ะ รู้อัลฟา A หาอัลฟา B ได้ รู้อัลฟา B หาอัลฟา A ได้ เพราะว่า เรารู้ขนาด RA และ RB โอเคนะคะ เรียบร้อย ความสัมพันธ์สองอย่างก็คือที่จุด P เนี่ยค่ะ ความเร็วจะเท่ากัน และความเร่งเชิงเส้นเท่ากันนะคะมันก็เอ้ยไม่ใช่ความเร่งเชิงเส้นสิความเร่งแนวสัมผัสเท่ากันนะคะก็จะหาความสัมพันธ์ได้ ตัวอย่างต่อไป เฟืองจบไปแล้ว คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจึงใหม่คืออะไรเอ่ย belt สายพานค่ะนี้มีเฟืองสองอัน มีสายพาน คล้องเชื่อมกันอยู่โอเค อันนี้ก็มีสายพานคล้องเชื่อมกันอยู่ พัดลมก็เหมือนกัน มีสายพานเชื่อม คราวนี้ ถ้าอาจารย์รู้ สมมติว่าอาจารย์รู้ ความเร่งเชิงมุม อัตราเร่งเชิงมุมนะของเฟืองตัวนี้ค่ะ อาจารย์จะหาอัตราเร่งเชิงมุมของเฟืองตัวนี้ ได้ยังไง มีความสัมพันธ์ของขนาดของเฟืองเป็นยังไง และทิศทางการหมุนเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้พอเป็นสายพานมันจะต่างกับตอนที่มันขบกันตรงๆละ เราไปดูตัวอย่าง เริ่มมีสายพานมาโค้ง อาจารย์ก็วาดสายพานเส้นเล็กๆเนาะรอบ นี้ต่อกันนิดนึงอาจจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่ โอเค ไม่ว่ากัน โอเค อ่ะ การที่มีสังเกต A และ B นะจุดนี้เป็นจุดหมุนนะคะ ของเฟือง A จุดนี้เป็นจุดหมุนของเฟือง B ก็คืออยู่นิ่งกับที่นะอันนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะ ไม่ใช่โซ่รถจักรยานนะ ไม่ใช่ โอเคสองอันนี้จะเป็นจุด fix อยู่ที่ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน แล้วก็มีสายพานคล้องรอบการที่มีสายพานคล้องรอบนั่นหมายถึงอะไรเอ่ย ความเร็วของสายพานเป็นยังไงคะ ทั้งเส้นนี้ ถ้าตรงนี้จุดนี้ความเร็วเท่ากับ5จุดนี้ความเร็ว5ได้ไหม จุดนี้ความเร็ว5ได้ไหม ความเร็วของสายพานก็จะเท่ากันหมดทั้งเส้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูจุดที่สายพาน contact หรือสัมผัส กับ disc โอเคนะอาจารย์วงไว้ให้ตรงนี้เป็นจุดที่สายพาน contact กับ disc A เพราะฉะนั้นถ้าจะมาดูความเร็วเนาะที่จุด A ก็เคลื่อนที่ไปทางไหนเอ่ย ตอนนี้เราบอกว่า ดิส A เนี่ยจะหมุนตามเข็มนาฬิกา แสดงว่าสายพานกำลังเคลื่อนที่ขึ้นเนาะ สายพานเนี่ยโดนบังคับกำลังเคลื่อนที่ไปแนวนี้ โอเค ความเร็วเท่าไหร่เอ่ย ไม่รู้ อันนี้เรามาดูที่จุด A เดี๋ยวจะลบอันนี้ออก มันดูแล้วไม่ค่อยสะอาด โอเค ไม่ต้องเขียนนะ แต่ให้เรารู้ว่ามันจะคล้องรอบ โอเค ความเร็วที่จุด A เนี่ย ทิศทางไปทางไหนเอ่ย เป็นจุด เคลื่อนที่ขึ้นบน นะคะVA ค่ะ ความเร็วที่จุด A ที่บนสายพานกับความเร็วที่จุด A ที่อยู่บนดิส A หรือเฟือง A นะคะ เป็นจุดเดียวกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน และจุดนี้จะเป็นจุดสัมผัสระหว่าง ไม่ใช่จุด A สิเนาะ อันนี้จารย์เรียกจุด P แล้วกัน จุด P อันนี้เป็นจุด Q เนาะ ความเร็วของสายพาน นะคะ อันนี้คือความเร็วของสายพาน อันนี้คือความเร็วของจุด Q บนดิส B นะคะ เนื่องจากเป็นจุดเดียวกัน เป็นจุดสัมผัสกันนะคะ สายพานสัมผัสกับดิส แล้วมันก็จะหมุนไปด้วยกันนะคะ มันก็จะเลยมีความเร็วเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเร็วตรงนี้กับความเร็วตรงนี้ ความเร็วตรงนี้ และความเร็วตรงนี้จะต้องเป็นค่าเดียวกัน เพราะสายพานมีความเร็วค่าเดียวไหมซึ่งอาจารย์สมมุติว่าให้เป็นสายพานเนี่ยมีความเร็วเท่ากับ v แต่ถ้าจะหาความเร็วของสายพานค่ะ โดยที่มาเทียบกับจุด contact ตรงนี้ซึ่งเป็นจุดเดียวกันมีความเร็วเท่ากันจำไว้เลยว่าเราพูดถึงจุด contact จุดสัมผัสจะมีความเร็วเท่ากัน ถ้าเราสมมติว่าสายพานไม่มีการสลิปนะคะ ไม่มีการไถล ก็คือแบบติดไปก็ด้วยกัน ตรงนี้ความเร็วของจุด Q ตรงนี้ ก็หาได้จากการที่มันเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งวงกลมรอบจุด B นั่นเองนะคะ ก็คล้ายๆเฟืองค่ะ ก็จะได้เป็น โอเมก้าของ B นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น RB ตรงนี้ก็เป็น RA โอเมก้า B RB ก็คือความเร็วที่จุด Q ตรงนี้ เห็นไหมเห็นด้วยเนาะ ในขณะที่ฝั่งนี้ค่ะ ความเร็วของสายพานค่ะ เนื่องจาก มันก็เข้ากับความเร็วของจุดนี้นะคะ บน A นั่นเอง ก็จะได้เป็นความเร็วที่จุด A ก็ที่จุด P ก็เป็นโอเมก้า A R A นั่นเอง เป็นไงคะ เหมือนเดิมไหม เหมือนกับตอนที่เฟืองสองอันติดกันไหม เหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไร ถ้าอันนี้หมุนตาม อันนี้ก็จะหมุนตาม แต่ตอนที่มันมาขบกัน ถ้าอันนี้หมุนตาม อันนี้ก็จะหมุนทวน โอเค แต่ความสัมพันธ์ของโอเมก้าเนี่ยจะเหมือนกันเลยค่ะ เท่ากัน ความสัมพันธ์เหมือนกัน ถ้าอันนี้หมุนเร็วกว่า 10 เท่านะคะ ถ้าเอาสองอันนี้มาต่อกันก็หมุนเร็วกว่า 10 เท่าเหมือนกัน แต่ว่าทิศทางแค่นั้นเอง การมีสายพานเป็นการช่วยเปลี่ยนทิศทาง โอเค เยี่ยม น่าจะโอเคแล้ว นอกจากเราดูที่ความเร็วแล้วค่ะ สายพานยังมีอีกอย่างหนึ่งเราต้องดูที่ความเร่งด้วย เพราะเราสนใจความสัมพันธ์ระหว่างอัลฟาด้วยอัลฟา A กับอัลฟา B นะคะ เมื่อกี้เราดูโอเมก้า A สัมพันธ์กับโอเมก้า B แล้ว คราวนี้เรามาดูเหมือนกันเลยค่ะนะความใกล้ เหมือนกันเลยแหละอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราสนใจความเร่งของสายพานถูกไหมถ้าสายพานมีความเร่ง ตัวนี้มีความเร่ง A สายพาน A สายพาน เป็นจุดจุดหนึ่งเพราะต้องเป็น A นะคะ ไม่ได้มีการหมุน เพราะฉะนั้นความเร่งของสายพานที่จุดที่ติด กับ จุดนี้ค่ะ จุด Q ความเร่งของสายพานก็เท่าเดิมนะคะ เท่ากับเป็นจุด contact ถูกไหมเพราะความเร่งของสายพาน ความเร่งของสายพาน ก็จะเท่ากับความเร่งในแนวสัมผัสของจุด Q นั่นเอง ความเร่งในแนวสัมผัสของจุด Q ซึ่งหาได้จาก alpha Q alpha ของแท่งนี้ไม่ใช่ Q โอ้มึนละ alpha คูณด้วย RQ โอเค หรือ RB นั่นเอง R ของเวกเตอร์ R ของแท่ง โอเค เยี่ยม มึนไปแล้วล่ะ โอเค อัลฟาคูณด้วย RB ค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน จุดที่ความเร็วความเร่งเท่ากันค่ะ ความเร่งของจุด T บนดิสกับความเร่งของสายพานอันเดียวกัน ฉะนั้นก็เท่ากับ อัลฟา A R A เหมือนกันเลยค่ะ นะคะ เหมือนกันกับเฟืองเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าเฟืองจะขบกันหรือเฟืองจะแยกห่างกัน แล้วก็คล้องเชือกด้วยสายพาน เราจะหาความสัมพันธ์ของความ เร็วความเร่งนะคะ ของสายพานของดิส A ของดิส B หรือเฟือง A เฟือง B ได้หมดละโอเคเรียบร้อย อันนี้เราไปต่อยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือเชือกค่ะ มีรอกเนาะ มีรอก แล้วก็เรามีเชือกผูกคล้องกันอยู่ สมมติว่าเชือกนี้ไม่มีการถลายไม่สลิปนะคะ จุดสัมผัสเหมือนกันค่ะ สิ่งที่เราต้องดูคือจุดสัมผัส จุดนี้บนดิส A ต้องมีความเร็วเท่ากับเชือก นะคะ เชือก เพราะฉะนั้นเราจะหาความเร็วเส้นเชือกได้จากความเร็วของจุดนี้บน วัตถุที่กำลังหมุนอยู่ โอเคนะคะทำโจทย์สองอันนี้ได้ก็โอเคละ ไม่ต้องเลือกเชือกคล้องผ่านรอกนะ อย่างที่บอก อันนี้ก็มีรอก Ridgid Body หนึ่งอัน อันนี้ก็มี particle หนึ่งอันนะคะ คราวนี้เนี่ยสมมุติเราจะสนใจคำถามก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเรารู้โอเมก้านะคะของรอก เราอยากรู้ว่าไอเนี้ยค่ะ สมมติอาจารย์เรียก A แล้วกันนะ ตัวเนี้ยค่ะ มีความเร็วเท่าไหร่ VA จะมีความเร็วเท่าไหร่นะคะ สมมติอาจารย์ให้ตรงนี้เป็น R เนอะรัศมี คราวนี้ความเร็วของวัตถุนี้นะคะ เราจะต้องสมมติอีกว่าเชือกเนี้ยค่ะ จะต้องไม่มีการยืดไม่มีการหด เพราะฉะนั้นความเร็วของตัวนี้กับความเร็วของเชือกเป็นไงคะ เคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันไหมถ้าความเร็วของอันนี้5ความเร็วที่เชือกจุดนี้ก็ต้อง5เหมือนกัน ความเร็วจุดนี้ก็5เหมือนกัน5เหมือนกัน จะต้องเป็นความเร็วอันเดียวกันหมดเลยค่ะ ซึ่งความเร็วทั้งหมดนี้ ความเร็วที่จุด A นี้ก็คือความเร็วที่จุดนี้ที่สัมผัสกับดิสหรือรอกนั่นเอง ซึ่งความเร็วนี้ต้องเท่ากับความเร็วของจุด Q ที่อยู่บนดิสอันนี้โอเคไหมแล้วเราก็จะได้ว่าความเร็วของ A ก็คือความเร็วของ Q แล้วก็เป็นความเร็วของ Q ที่อยู่บนดิสหรือรอกก็จะเกิดจากความเร็วที่อยู่บนรอกคือเท่าไหร่ตรงนี้โอเมก้าคูณด้วย r นั่นเองดีไหมคะง่ายๆ เรียบร้อยความสัมพันธ์โอเคความเร่งด้วยเหมือนเดิมค่ะ ความเร่งที่เราพูดถึงนะ ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นสายพานกับเชือกเนี่ย ความเร่งที่เราพูดถึงจะเป็นแค่ความเร่งในแนวสัมผัสเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเหมือนเดิม ถ้าเราต้องการหาความเร่งของ A ค่ะ ความเร่งของ A A นี่เป็นแค่จุด เพราะฉะนั้นความเร่งจะไม่ใช่มีความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลาง A ตัวนี้เคลื่อนที่แบบเส้นตรงนะ ลงล่างอย่างเดียว ความเร่งตรงนี้ก็คือความเร่งที่เชือกตรงนี้นั่นเอง ซึ่งความเร่งตรงนี้จะต้องเท่ากับความเร่งในแนวสัมผัสของจุดนี้ที่อยู่บนรอก โอเค เพราะฉะนั้นความเร่งของ A นะคะ สมมติ A ก็คือความเร่งของจุด Q ในแนว tangent นั่นเอง ซึ่งความเร่งของจุด Q ในแนว tangent ก็เกิดจากตรงนี้ให้อัลฟาตรงนี้ให้ R ก็เกิดจากอัลฟาคูณด้วย R แค่นั้นจบความสัมพันธ์ โจทย์ให้อัตราเร็วเชิงมุมของนี้มาจะต้องหาความเร็วตรงนี้ได้ โจทย์ให้อัตราเร่งเชิงมุมของดิสตัวนี้มา เราก็ควรจะหาความเร่งเชิงเส้นที่จุดนี้ได้โอเคแค่นี้แหละ คราวนี้เราจะต้องมีตัวอย่างเนาะสองตัวอย่างนี้ อาจารย์ว่าเราลองไปทำเองกันก่อนดีกว่าไหมสองตัวอย่างนี้นะคะเราสามารถไปดูในชีต ที่อาจารย์ให้ไปน่าจะตั้งชื่อว่าเป็น example quiz นะคะ จะมีตัวอย่างให้เราไปฝึกทำสองตัวอย่างนี้ดูนะคะแล้วดูว่าเราสามารถทำได้ไหม โดยที่อาจารย์ไม่เฉลยนะคะแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวอาจารย์ค่อยส่งเฉลยไปให้ โอเค จบเรียบร้อย เคลื่อนที่แบบ rotation อย่างเดียว ต่อไปก็จะเป็นคลิปส่วนที่หัวข้อที่ 3 ก็คือวัตถุที่เคลื่อนที่แบบ general plane motion โอเคนะคะ งั้นเราขอบคุณมากทุกคนก็สู้กันต่อไป บอกว่า if it doesn't challenge you ถ้ามันไม่ท้าทายกับคุณพอ it doesn't change you มันก็ไม่ทำให้คุณเปลี่ยน เห็นนะว่าเราต้องได้รับความท้าทายกับโจทย์บ้างนะคะ โอเค เจอกันคลิปต่อไปค่ะ